กว่าจะถึง ไปค่ะ ไปเล่นน้ำแข่งกับเด็กๆกันอุ้ยฉันจะขี่จระเข้ตัวนี้ ไปเปลี่ยนชุดก่อน
เออมันกูไม่พร้อม กูไม่พร้อม กูเหมือนคนจะไปทำอะไร กูแบบกูเหมือนกูไปบวชชีไอ้เหี้ย
ไปค่ะ มึงกูบอกตรงๆนะ
มึงเราจะเริ่มเล่นอะไรก่อนวะ
กู
นี่กูอยากเล่นอันนี้
ไม่กล้าไปเล่นอะไรเลยอ่ะ
กูก็ไม่กล้าไป
มึงดูสภาพพวกเรา
อีเหี้ยแบบ มันไม่ได้อ่ะ เออ โอ้ยน้ำลาย
สองสาวพาเสน่ห์ ไปเลย มึงใครไม่ขำนะ กูแบบ หญิงหญิง มึงเหมือนโดเรมอนนะ หัวเขียวๆหัวสำลัก
ยังไง มันมาข้างบนปะ
เหมือนตัว
ลึกไหม
ลึกอยู่ครับ
ประมาณเท่าไหร่คะพี่
มันเมตร10
เอ้ยได้ งั้นเดี๋ยวค่อยไม่เอาไปหรอกเสี่ยง เออเดี๋ยวแม่งจม
อ๋อข้างล่างเมตร20มึงกูจะจมไหมอ่ะ
106
106
เออ
เฮ้ยกูจมดิกูกลัว
มึงเท่าไหร่
105
อันนี้ต้องเกี่ยวกับน้ำหนักไหมอ่ะ เดี๋ยวนะมันต้องนั่งไงอ่ะ คือมันต้องให้น้ำหนักเยอะไปข้างหลังไหมหรือยังไง ต้องถาม ไม่มาเธอนั่งเลย กูนั่งแล้ว นั่งแล้วเนี่ย ที่มึงไปอ่ะ อันนี้
รางนี้มันจะเบาครับรางนี้
โอ้โหแล้วทำไม
ไม่เวลาพี่ลงไปตรงนี้ก็พี่ก็ลงจากห่วงยางแล้วก็ลากห่วงยางเข้าไป
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
แล้วก็นั่งเหมือนเดิม
ล้างเองเนาะ แล้วคือกูแบบ ไม่จมตายเหรอ
เรารู้ได้ไงว่าจะไป A หรือ B
กูเสียว
ไปเลย เอาทำไมจบแค่ตรงนั้น มันต้องทำยังไงไป A กับ B ทำไมไม่ลงไป เออได้ใช้แบบ แมนนวลเนาะ
คุณแหว
ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> เพราะกูเหนื่อยกว่า เดี๋ยวนะมึงเอาขาหนีบกูไว้อย่างนี้เราจะทำยังไง
ขาไว้ตรงนี้ได้ไหม
มึง ละ
สนุกมาก สาม มันเป็นไขมันเลยค่ะ ไขมันน่ะ
มึงกูขับอี หญิง
เดี๋ยวกูเอาลง
ได้
เดี๋ยวกูลง
มึงลงเลย เร็ว สภาพ ลงได้ไหมเนี่ย
กูเหมือนหมูอะ
มาค่ะ ดันขึ้น เอออย่าเพิ่ง
รู้อยู่
จับไว้จับไว้
รู้อยู่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะอายคนว่ะไอ้เหี้ย
กูเหนื่อย เดี๋ยว ก่อน เอา หน้าตัวเอง โอ้ตากูเหนื่อยแป๊บนึง เอาแบ่งมา แล้วมันหอม
มึงบังคับยาก
มันเป็นยังไงเป็นยังไงรอตั้งนาน เป็นไขมันเลยค่ะ
ไขมัน ให้คุณแม่พาไปดูเห็ดเผาะ
เอาแล้วจะ โอ้โหไอ้เหี้ยจม
หญิง
เอ๊ะ
เยี่ยหญิง แม่คะหนูอยากกิน
กูต้องรู้สึกยังไงเนี่ย
โอ้ยตาย
ต้องลากพวกมึงลงมาเล่นน้ำเนี่ย
ไม่มึงพามันไปโรงพยาบาลไอ้ตอนเนี้ย
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะสีขาแล้วค่ะมือกูอ้วนมากเลยเตือนเลย ขาแล้วเนี่ย
แม่คะหนูอยากกินเห็ดเผาะตรงนู้น
เหี้ย มึงจะไปตรงไหนบ้างคะ
เนี่ยเอาไปเอาหญิงไปใส่น้ำแล้วหญิงก็ทำท่าหิวน้ำ
แล้วก็จมแบบว่าเหี้ยไม่เห็นพุงกู เดี๋ยวก็ยัดอีกิฟแม่งเลย กิฟมันไม่ลึกจริงๆใช่ปะ
มันไม่ลื้อมึงดูกูดิ
เฮ้ยโทรศัพท์กูอีกนะ
แล้วน้ำอยู่ตรงเนี้ยกูไม่เข้าใจเหมือนเยี่ยวใส่กู
เยี่ยวแม่งเลย
โอ๊ย
โอ้ยกูขำไป
ไปไปไป กูว่านะไม่เหนื่อย
กูว่าไอจีเถอะแม่งกูง่ายมากเลยอ่ะ
มึง มาหญิงกูถ่ายรูปให้มา
ไม่เอาไม่อยากถ่ายอยากถ่ายเพื่อน
เดี๋ยวกูอยากให้มึงอะเห็นมุมเนี้ยเป็นมุมเสย
อู้สนุกอ่ะว้ย อีสา เก็บ พาแม่ไปนู่นหน่อยลูกไปหาช้าง
หญิงไปเล่นสักครั้งสามาแล้ว
นู่น อุ้ยกลัวสากลัวจริงๆ
แหมเขาแน่แหม ไปพากูไปให้อ้อยช้าง
วู้ ไปนู่นไปนู่น ไปนู่น นี่แน่
มันดูเปื่อยๆมันหุบโผล่หุบโผล่
นี่แน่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  โทรศัพท์กู โอ้ยอีนี่ก็จะขึ้นเนี่ย
หญิงมึงลงไปบ้างไอ้
กู มึงเป็นอะไร กูถามจริง
กูเหนื่อยกูเหนื่อยมาก
มันสนุกไหม